เอาละครับผมก็สวัสดีเมื่อทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม One Piece Treasure Cruise นะครับผม คือแบบมันต้องได้แล้วปะล่ะมันต้องได้แล้วไหมนะครับสำหรับ หนวดขาวกับโรเจอร์นะครับผมแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว100 เมตรสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากไปฟาร์มอีเวนต์ของเซงโกคุมานะครับต้องบอกว่าอีเวนต์ของเซงโกคุตรงนี้ ไหนวะให้ดูก่อนว่ามันแจกเพชรทั้งหมด70 เม็ดนะครับนี่ตรงนี้ นะครับแจกทั้งหมด70 เม็ดนะครับก็ไปฟาร์มให้แต้มมันถึงถ้าให้ดีคือทำให้ครบไปเลย 30,000 แต้มนะครับผมก็จะได้เพชรทั้งหมด70 เม็ดเนาะก็สามารถที่จะฟาร์มมาเปิดกาชาตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็อยากมา100 เม็ดบวกกาชาฟรีหวังว่าจะได้ตัวดีๆนะมาไปกาชาฟรีก่อนเลยฮะ ต้องบอกว่ากาชาฟรีเราก็คงจะไม่ไปหวังอะไรมากใช่ไหมของฟรีเนาะ โอ้โหใบแดงโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว ใบแดง2ใบแต่แบบ มันมีแต่ตัว เก่าๆหรือเปล่าใช่ไหม นั่นไงกูว่าแล้วตัวเก่า โอ้ คือมันได้หมดแล้วไง <laughs> เอาตรงๆดินี่คือผมได้หมดแล้วนะฮะ ได้ทุกตัวแล้วนะครับผม กาชาฟรีครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มาถึงกาชาไฮไลท์2กาชานี้นะครับถามว่าผมจะเปิดใครนะครับอันนี้ผมตอบด้วยความสัตย์จริงเลยว่าผม ขอแค่หนวดขาวโรเจอร์ลูฟี่ช่างหัวมันนะครับผมยังยืนยันคำเดิมว่าผมยังเชียร์ตัวของหนวดขาวกับโรเจอร์นะลูฟี่มันอาจจะเก่งจริงๆแหละแต่ผม เนื่องจากเป็นกลุ่มหมวกฟางเนาะก็หวังว่าเพื่อนคงจะเข้าใจเนาะกลุ่มหมวกฟาง ในอนาคตหรือว่า ในเกมต่างๆไม่ใช่เกมในเกมนี้อนาคตมันมีตัวลูฟี่ตัวใหม่มาอย่างแน่นอนครับแล้วจะต้องเก่งกว่า ตัวนี้อย่างแน่นอนแล้วก็เมื่อลูฟี่ตัวใหม่มาซันจิตัวใหม่มาโซโลตัวใหม่มาผมเดาได้เลยว่ามันต้องมีไอ้3ตัวเนี้ย3ฐานเสือของไอ้ลูฟี่เนี่ยมาเป็นการ์ดเดียวกัน3ตัวและมันก็ไม่สามารถที่จะจัดลงทีมนี้ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าไอ้ลูฟี่กลุ่มเนี้ยมันเป็นตัวซ้ำชื่อมันซ้ำกันมันก็จะในอนาคตอะอย่างที่รู้กันมันตัวลูฟี่มันต้องออกมาอีกเยอะผมก็จะเล็งไปที่ตู้นี้เป็นหลักเลยนะคือแบบขอเลยขอโรเจอร์กันหมดขาวเลยจะจบไป ถ้าไม่ได้ยามาโตะก็ยังดีมา2มัลติสุดท้ายแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้ว มาเร็ว มา โอ้โห ดาวตกกับอะไรก็ไม่รู้ เอาไปสิลูฟี่ มาหน่อยเร็ว เกียร์สี่ เร็ว เฮ้ยอย่านิ่งดิเฮ้ยใบนึงโอ้โหใบเดียวเอง แม่ง <laughs> ใบเดียวเอง โอ้ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำเฮ้อ มาเลยเร็วเร็ว โอ้ เฮ้ย มาเลยเร็ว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  โอ้
これで間に合わせよう。
มาหมดเลยครับลูฟงลูฟี่ซันจิโซโลมากันครบนะผม โอ้โห เฮ้ยตัวนี้ผมยังไม่เคยได้เหรอ เนี่ยคือมัน <laughs> มันได้หมดแล้วอะ ทำไมตัวของฉัน ตัวตีสุดท้ายครับไป ดวงของฉัน มันการันตีอยู่แล้วไงรอบนี้แม่งเอ้ย แต่มันจะการันตีตัวอะไรไม่รู้นะโอ้โห หนึ่งใบเร็วอีกไหม อีกใบหนึ่ง เฮ้ยสองใบโอเค โอ้โหเฮ้ยออกแล้วที่เถอะ ออก เฮ้ยไม่เคยได้ครับตัวนี้เจ๋ง มาเร็ว มา เร็วมามา โอ้ ได้แล้วนะฮะ ใบต่อไปนี่แหละครับ เอา เฮ้ยมาเร็ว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  โอ้ โซโลดึกดำบรรพ์
九山八海、
โอ้ย
切れぬものなし。
โอ้ย โอ้
我は神なり。
ชีวิต เรียบร้อยไปแล้วนะฮะได้ไม่ได้หายเลย <laughs> ชีวิตนี้ เป็นเกมที่เลทเกลือแบบเกลือจัดๆเลยอะ ก็ตามนั้นนะครับผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครบก็มาเปิดใหม่ครบก็มาเปิดใหม่ โอ้ย เจ็บปวดใจเหลือเกินนะผมสำหรับกาชาเกมนี้เป็นกาชาที่เหี้ยมที่สุดแล้วล่ะที่ผมเล่นมาเนี่ย <laughs> แม่งโดคังยังไม่เหี้ยมเท่านี้เลยนะครับผมโอเค ใครที่ยังไม่ได้นะผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับดูไว้นะครับว่าในวันที่คุณเกลือนะครับยังมีคนที่เกลือกว่านะครับรวมๆผมนี่จะ500 เม็ดได้แล้วมั้งเนี่ยโอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม